ฝันเห็นตะกวด หรือเหี้ยเข้ามาอยู่ในบ้าน ความฝันนี้ทายว่าจะมีคนนำโชคลาภหรือสิ่งของมาให้ท่านนะคะ ตรงกันข้ามกับที่เขาว่า ถ้าสัตว์จำพวกนี้เลื้อยเข้ามาในบ้าน ถือว่าเป็นเสนียดจันไรแก่บ้าน ต้องทำพิธีปัดรังควานออกไป เลขเสี่ยงโชคนะคะ สี่แปด สี่เก้า หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า สี่สี่แปด สี่สามเก้า ค่ะ ขอให้โชคดีจงมีแด่ท่านนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมิน ช่วยเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของแอดมินด้วยนะคะ แอดมินกำลังเริ่มต้นค่ะ ช่วยหน่อยนะคะ